สวัสดีค่ะ เซลตี้ยันม่าอุดร ขวัญใจการเกษตรค่ะ ตัวแทนจำหน่ายรถไถ รถเกี่ยวนวดข้าว รถขุด อุปกรณ์ต่อพ่วงยันม่าค่ะ วันนี้นะคะ เซลตี้ขออนุญาตแนะนำรถไถยันม่า 39 แรงม้ารุ่น EF 393T นะคะ เป็นรุ่นนี้เลยนะคะ จากยันม่าค่ะ สำหรับใครนะคะที่กำลังมองหารถไถไว้ใช้งานนะคะ เซลตี้ขอแนะนำ EF 393T คันนี้เลยค่ะ เพราะว่าสามารถทำงานได้นะคะ ทั้งงานไร่และงานนานะคะ โปรโมชั่นพิเศษนะคะ รถไถ 39 แรงม้ารุ่น EF 393T มาพร้อมอุปกรณ์ต่อพ่วง 3 ชิ้นนะคะ รับรถ0บาทค่ะ รับรถเพียง0บาทเท่านั้นนะคะ สนใจติดต่อมาได้เลยนะคะ โทรหรือแอดไลน์ค่ะ 083-560-3888 083-560-3888 ค่ะ สามารถออกได้ทั้งเงินสดเข้าสินเชื่อและออกผ่านธกส.ได้ทุกสาขาใกล้บ้านนะคะ ทักกันมาเยอะๆนะคะ เซลตี้ยินดีให้บริการค่ะ สวัสดีค่ะ